สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตรา ขอให้เมตตามหา นิยม
เลือกคนดีมีประสบการณ์ รู้จักงาน รู้จักแก้ปัญหา โปรดเลือกนายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านสันเหนือคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งกราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวหมู่ที่ห้าบ้านสันเหนือที่เคารพรักทุกท่าน วันอาทิตย์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านสันเหนือคนใหม่ โปรดเลือก โปรดให้โอกาส นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา เป็นผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนายทรงวุฒิวงศ์ชัยยามาพร้อมกับทีมงานผู้บริหารมืออาชีพ นายบุญทวีกองจันทร์อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นายสมคิดมหาพรหมอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เลือกคนดีมีประสบการณ์ รู้จักงาน รู้จักแก้ปัญหา โปรดเลือก นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมือง พิจิตรใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
โปรดเลือก นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา โปรดกา เบอร์หนึ่ง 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 จริงใจ ซื่อสัตย์ มุ่งมั่นพัฒนาเพื่อส่วนรวมเป็นที่ตั้ง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา อาสารับใช้ พร้อมทำงานทันที มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข โปรดเลือก นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า บ้านสันเหนือคนใหม่ โปรดกาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ไม่ทำงานแบบเดิมๆ เน้นเพิ่มเติมวิสัยทัศน์ปลุกการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน พร้อมสนับสนุน ส่งเสริม มุ่งเน้น พัฒนาหมู่ที่ห้า บ้านสันเหนือ ให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทาง รู้งาน รู้พื้นที่ รู้ปัญหา ใจถึง พึ่งพาได้แน่นอน โปรดเลือก นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยา เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าคนใหม่ โปรดกา เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะ จังงัง
โปรดเลือกนายทรงวุฒิวงศ์ชัยยาเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าคนใหม่โปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งทำงานติดดินรู้งานรู้หน้าที่รู้พื้นที่มีประสบการณ์บริหารงานเป็นเน้นการพัฒนาที่ยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางพร้อมสานต่อทุกการพัฒนาเพื่อสร้างหมู่ที่ห้าบ้านสันเหนือให้ก้าวหน้าอย่างมีทิศทางเลือกคนดีมีประสบการณ์รู้จักงานรู้จักแก้ปัญหาเลือกทรงวุฒิวงศ์ชัยยาโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง ขอให้ลูกดังกังวานสักคน
นายทรงวุฒิวงศ์ชัยยาหรือวุฒิเป็นคนดีมีความรู้ความสามารถขออาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องเป็นปากเป็นเสียงให้ท่านพร้อมทำงานทันทีมีทุกข์ร่วมปรึกษามีปัญหาร่วมแก้ไขอย่าลืมวันอาทิตย์ที่สามสิบกรกฎาคมตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านสันเหนือคนใหม่โปรดเลือกนายทรงวุฒิวงศ์ชัยยาโปรดกาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเลือกคนดีมีประสบการณ์รู้จักงานรู้จักแก้ปัญหาสามสิบกรกฎาคมเข้าคูหากาทรงวุฒิเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วท่านจะไม่ผิดหวัง
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ โปรดได้ช่วยดล แฟนๆทุกคน สงสาร